สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ เช้าวันนี้อู้ สายแล้วล่ะนะคะ ไม่เช้าเท่าไหร่แดดส่องเลย ป้าเปียกก็ กำลังจะมาปลูกต้นไม้กับคุณลุงนะคะ โอ้โห ไม่ต้องดูหน้าป้าเปียกเลย ดูกระท่อมชมจันทร์ดูดอกไม้งามดูสิเนี่ย โอ้โห มาดูใกล้ๆหน่อย มาดูใกล้ๆหน่อยนะคะ ป้าก็คอสมอสนะคะ คอสมอสงามกำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มแปลงเลยนะคะเนี่ย ว้าว สวยจังเลย เมื่อวานนี้เขาจะเหี่ยวๆนะคะ เนื่องจากว่าแดดจัดมาก ป้าเปียกก็เลยเอาน้ำมาใส่ตอนเย็น เอาน้ำมารดตอนค่ำนะคะ ตอนค่ำๆเอาน้ำมารดนะคะ ก็เลยได้นี่เลย ตื่นตื่นเช้าขึ้นมาก็สดชื่นสดชื่นเลยนะคะเนี่ย นี่บลูด้วยบลูซันเวียนะคะ ก็ สดชื่นแจ่มใสขึ้นมานะคะ สดชื่นแจ่มใสขึ้นมาแล้วสำหรับบลูนะคะ ดูสิ สวยมาก สวยมากอยู่ตรงหน้าป้ายนี้ ต้องเรียกว่าหน้าป้ายละ หน้าป้ายหน้าบ้านนะคะ หน้าป้ายหน้าบ้านก็จะมีบลูซันเวียแล้วก็คอสมอสสวย แจ่มอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังมีกุหลาบด้วยนะคะ โอ้โห อยู่อยู่หน้าบ้านนี้ก็จะใกล้ถนนนะคะ เอฟ ซี พี่น้องที่รัก อยู่หน้าบ้านนี้ก็จะใกล้ถนน นี่ไง นี่ไม้ทอง อยู่ตรงหน้าบ้านใกล้ถนนรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะ แต่วันนี้จะทำอะไรเช้านี้ก่อนที่จะ ไปทำภาระธุระ วันนี้เป็นวันหยุดของป้าลุงนะคะ เป็นวันจันทร์นะจ๊ะเอ๋น้องจะมา เราก็เลยจะมาปรับปรุงดูแลสวน ด้วยการคุณลุงเอามาจากไหนคะนี้ อุ้ยไม่ต้องเทไม่ต้องเท
แข็ง
เราจะเอาดินหมักไม่ใช่เหรอ เนี่ยเราจะเอาดินอันนี้เอาน้ำใส่เลยคุณลุง เอาใส่เลยคุณลุงเชื่อเหอะ
ว่ามันหนามันแข็งเสียใครไหม มันแข็ง
เราเอาน้ำใส่แล้วมันก็นิ่มเอง คุณลุงนี่ก็
ใจบ่ได้มันหนามันเห็นว่า
โอ้มัวมัวมัว มันโดนแดด ป้าต้องเอามุมกล้องมามุมนี้นะคะ เราเอามุมกล้องมามุมนี้ เรากำลังจะปลูกต้น เอ่อนึกชื่อยังไม่ออกเลยอะไรนะลิ้นมังกร ลิ้นมังกรเราลื้อออกจากหน้าลานเพลินนะคะเสียดายมากเลยเพราะว่าเอ่อเราตัดต้นอันนั้นออกต้นฝ้ายคำออกนะคะแล้วก็มันงามๆอยู่ตรงนั้นมันไม่มีที่ช่วยยึดมันก็ล้มละเนระนาดคนด้วยแหละคนไปเหยียบเพราะว่าไปทำงานเนาะนู่นนี่นั่นก็เหยียบ เอ่อลงแบบ ล้มระเนระนาดเลยป้าก็เลยจะต้องไป เอามาใส่กระถางนะคะแล้วก็จะได้เอากลับไปตั้งไว้ที่เดิมเดี๋ยวป้าจะไปช่วยคุณลุงด้วย อ่ะ อุปกรณ์ที่ฉันหายไปไหนหมด ว่าจะเอาอันนี้ให้คุณลุง เดี๋ยวนะคะ อุ๊ย ใครเอาอะไรออกจากนี้ยังไงคุณลุง นี่มีอุปกรณ์ เอาอันนี้แทงแทงสับสับสับมัน แล้วป้าก็จะใช้อันนี้ นี่นะคะป้าจะใช้กรรไกรนี้คุณลุงใช้กรรไกรนั้น แล้วที่แขวนของเราล่ะสมัย ที่แขวนเอ่อย่ามอุปกรณ์ของยาย จะแขวนที่ไหนดีเออยายเอามาแขวนที่นี่ดีกว่านะคะนี่แขวนตรงนี้เลย แล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ยายว่าจะทำอะไรก่อน สมัย น้องสมัยออกก่อนลูกถอยออกก่อนอย่ามาทำต้นไม้ยายจะพัง ยายเอาต้นไม้ปลูกไว้มองนี้ไหมบักละยายออกก่อนเร็วน้องสมัยถอยออกก่อนเลย คือเขาจะจะต้องเอามันคุณลุง
เอามารถ
เอาเอาออกก่อนเพราะว่าเอาเอาลึกกว่านี้เพราะว่า
จุดนี้ใช่
ไม่ใช่ค่ะมันมันจะไม่อยู่ไงคะมันต้องลึกหน่อย
อยู่ครับ
เออความความสูงของต้นไม้ค่ะคุณลุงเอาลงลึกหน่อยแล้วค่อยเอาไอ้นั่นกลบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง แต่งก่อนแต่งก่อนค่ะคุณลุง คุณลุงเตรียมอันนี้ก่อนอีก อันนึง มันจะได้สามสี่โมงแหละ ต้องตัดก่อนนะคะตัดแต่งออกให้มันเอ่อ น้ำหนักลดลงให้มันเบาๆนะคะ ตัดออกให้มันเบาน้ำหนักลงก่อนคุณลุงช่วยกันแต่งก็ได้นะกรรไกรเดี๋ยว เออลืม
จากนั้นปรุงใหม่
ไม่ค่ะ ปรุงไหมไม่ได้หรอกมันไม่นั่นกว่ากว่ากว่าจะเกิด
สามสี่อัน สามสี่อัน
สามสี่อันเหรอมันก็จะไอ้นั่นไป มันก็จะได้เยอะหลายกระถางเกินไป เอาสักสามนี่แหละ ใส่สามเลยอัน
ลูกหนึ่งน้ำไปไหนที่ แถวนี้บ่นะ
ใช่ โอ้ใช่พอคุณลุงพูดถึงลงดินก็เลยนึกออกว่าจะทำอะไรจะไปเอาที่ล้มอยู่ตรงนี้มาด้วยนี่อยู่ดิน อืมอันนี้ก็
บ่เอาดอกดินมัน
ไม่เอาเนาะ เอาแต่อันที่มัน
มันนุ่มๆอยู่นั่นนะ
แล้วคุณลุงก็เอาดินนี่กบอันนั้นด้วยอันนั้นไม่ไม่ดี
แล้วเดี๋ยวใส่เนี่ย ได้มาดินนะดินพวกนี้ได้มันครบนะ
มันจะไม่แข็งแรง เนี่ยเอานี่ก่อนอันนี้แข็งแรงกว่ามันเป็นดินจริงๆอะ แล้วก็สามกระถางนั้นก็เอามาใช้ได้ด้วยดิน เดี๋ยวนี้กำลังเตรียมนะคะพี่น้อง ป้ากำลังเตรียม ไม้ให้คุณลุง เสียดายมากเลยมันงามอยู่ตรงนั้นน่ะ อืมคุณลุงต้องเอาลงลึกๆเพราะว่าเขาสูง มันสูงนะคะ เดี๋ยวต้องช่วยจับไหมคะคุณลุง
ใส่เจ็ดต้น
นี่แหละ
สี่ต้น
ใส่หมดเลย เอาใส่หมดเลยเพราะว่าเราจะเอาแค่สาม เอ้ยใช่ เอาเอาแค่สามกระถางแล้ว ความจริงกระถางเราเยอะนะคุณลุง เอาใส่หลายๆกระถางก็ได้ เอาใส่หลายกระถางก็ได้
แพ
นะ
แพ
อืม ไม่หมายถึงไม่ใช่เอาใส่หลายยอดเอาทำหลายๆกระถางเออ ใส่แล้วคือคืองามเลย เขาจะไม่เหี่ยวไงคุณลุงไม่ต้องรอเกิดยอด เอาใส่แล้วก็งามเลยแบบเนี้ย อันนี้รุ่นหนึ่งใส่นี่ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆเมื่อเช้าได้ยินเพลงนี้แว่วๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้า กอดกระเป๋า ใบเดียวติดกายเดี๋ยวคุณลุง กล้องของดิฉันเห็นพวกเราไหมคะเนี่ย น้องสมายออกไปแล้ว นี่นะคะป้าเปียกกับคุณลุงกำลังพากันช่วยกันปลูกต้น ลิ้นมังกรนะคะเดี๋ยวจะปลูกต่อนะคะ เอฟ ซี